ลี่ยนทั้งชีวิตในวัย สามสิบ กฎข้อนั้นคืออะไร สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีทุกคนบนโลกใบนี้ แล้วก็สวัสดีนอกโลก สวัสดีทุกมิติ สวัสดีทุกชั้นฟ้า สวัสดีทุกชั้นบาดาลด้วยนะคะ สวัสดี ทั่วทุกมิติครบทุกทั่วทั้งจักรวาลเลยกันทีเดียวนะคะ วันนี้ทำไมมายิ่งใหญ่ เปิดตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีกันหมดเลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีกับทั้งชาวหน้าเพจของเรานะคะ เพจจิตวิทยาวิชาใจบายหญิงนุ้ยด้วย แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะคะ อ่ะ จริงๆวันนี้เนี่ยมีสาระสำคัญก็คือกฎข้อเดียว ยึดแค่กฎข้อเดียวค่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเราไปทั้งชีวิตเลย กฎข้อนั้นคืออะไร แต่ก่อนอื่นอยากจะเล่าอะไรให้ฟังก่อน ดีไหม ดีไหมนะคะ ก็คือว่า จริงๆเนี่ยมีต้นเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเนาะ มีพี่คนหนึ่ง เขาก็มารับการ private coaching ไปนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองให้ เป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรัก แล้วก็ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำยังไงนะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการหรือโปรแกรม private coaching เนี่ย แต่สำหรับ private coaching ของหญิงนุ้ยเนี่ย จะดูแลกันตลอดหนึ่งเดือนเลยนะ จะพัฒนาคุณในทุกๆด้านในทุกๆมิติ ให้คุณหมดเลย <laughs> และติดตามผลตลอดนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะ เท่ากับว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิตจนกว่า จนกว่าคุณจะไม่อยากได้หญิงนุ้ยเป็นเพื่อนแล้วอะค่ะ เมื่อนั้นแหละ <laughs> เนาะ อย่ามองว่า เอ่อ หญิงนุ้ยจะเป็นแบบเป็นครูเป็นโค้ชแล้วแบบ เกรงใจไม่ไม่อยากให้ทุกคนมองว่าหญิงนุ้ยเป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นพี่สาวเป็นน้องสาวทุกคนแล้วกันเนาะ เราคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง ในฐานะที่ เรามาในฐานะการการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกัน เพียงแค่บางประสบการณ์หญิงนุ้ยก็ผ่านมันมาก่อน แล้วก็รู้วิธีการที่จะออกจากจุดนั้นได้ก็เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ที่จะเล่าก็คือ ที่พี่เขาตัดสินใจมาลง private coaching เนี่ย แน่นอนว่าการมาลง private ของหญิงนุ้ยเนี่ย มันก็ต้องมีมูลค่าถูกไหม หญิงนุ้ยดูแลคุณหนึ่งเดือนเลยนะ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงคุณตลอด นะคะ ทีนี้เนี่ย ต้นเรื่องของพี่เขาก็คือ เขาเป็นคนที่ไม่กล้าสั่งงานลูกน้อง ไม่ถ่ายงานให้ลูกน้อง เออ ไม่กล้าสั่งงานเขานะ เราเป็นหัวหน้าเขา เราไม่กล้าสั่งงานเขา เรามีงานอยู่ในมือ เราได้รับมอบหมายมา แต่เราไม่กล้าส่งงานนั้นต่อให้ลูกน้องเรา มันมีประเด็น อยู่ในก็เลยถามพี่เขาไปว่า ทำไมพี่ถึงไม่ไม่กล้าถ่ายงานให้ลูกน้องล่ะคะ การที่พี่เป็นหัวหน้าเขาแล้วพี่จะเอาทุกอย่างมาทำเองทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่พี่ทำหน้าที่เดิมหรือตำแหน่งเดิม เขาก็เลยบอกกลับมาว่า เพราะพี่กลัวว่าถ้าพี่ให้ไปแล้วเนี่ย งานมันจะไม่เรียบร้อย แล้วจะต้องแก้หลายครั้ง แล้วงานนี้มันเป็นงานสำคัญมากๆ มีใครเป็นแบบนี้อยู่ไหม ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะทำเอง แล้วอยู่ก็ถามว่า แล้วพี่ทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วคะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็เกือบแทบจะทุกงานนั่นแหละค่ะ นอกจากเป็นงานจิ๊บจิ๊บจ๊อกจ๊อกที่แบบ ไม่ต้องเอางานแบบนี้ให้เขาทำ ไปส่งให้กับผู้บริหาร แล้ว แล้วอะไร มันจะต้องแก้หลายครั้งค่ะน้อง อ่า อ่า ทำงานมาก่อน แล้วเราเข้าไปทำงานทีหลัง แล้วเรารู้สึกว่าเขากักงานเราไหม <laughs> เขาเอางานไปไว้ที่ตัวเองหมดเลย ทำไมเขาถึงแบบ อ่ะ มึงจะเก่งคนเดียวใช่ไหม อ่ะ งั้นมึงก็ทำไปเลย มีใครเป็นแบบนี้ไหม มีใครทำงานแล้วเป็นแบบนี้ เรื่องเกี่ยวกับกฎนี้แหละ กฎข้อนี้ กฎข้อนี้เนาะ คิดตาม เหนื่อยมากอีก ในเรื่องต่างๆ แล้วพี่ต้องไปจัดการในเรื่องของการประเมิน วางแผนงานของแผนกอีก แล้วพี่ก็ต้องทำเนื้องานตรงนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ก็เลยถามว่าใช่ค่ะ พอพี่กำลังล้ำเส้นคนอื่นอยู่ค่ะ พี่เขาก็เลยอึ้งไปเลยทุกคน พออยู่นี้บอกว่าพี่กำลังล้ำเส้นคนอื่นอยู่ค่ะ เขาก็อึ้งไปนิดแป๊บนึงอ่ะ ยูนุ้ยก็เลยบอก เพราะว่าพี่อ่ะ ไม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นหัวหน้าเขาค่ะ พี่กำลังทำหน้าที่แทนเขา เขาก็เลยร้องในเมื่อเป็นคนบริหารจัดการ ก็เลยบอกไปว่าคุณสมบัติของการเป็นผู้นำสามารถสอนเขาให้เราไม่ได้มีหน้าที่เพื่อให้ผลงานจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อาจจะ หรือจะไปปุ๊บ เขาเข้าหาก็ดีขึ้น มันก็กฎนี้ที่อยู่ในจะบอกความสัมพันธ์ คือ คุณต้องวางใจ เชื่อใจ คนอื่นบ้าง คุณสั่งงานออกไปคุณต้องมั่นใจด้วย แล้วคุณต้องวางใจว่าลูกน้องคุณมีศักยภาพมากพอที่เขาจะทำได้ คุณเป็นคนบริหาร คุณรู้ใจอยู่แล้วอ่ะ คุณก็แค่ถ่ายทอด ว่าทำแบบไหนแล้วจะถูกใจผู้บริหาร และให้เขาจำว่าแบบนี้ แล้วต่อไปเวลาที่คุณสั่งงานไป มันจะง่ายขึ้น มันเหนื่อยแค่ช่วงแรก แล้วไม่ต้องมานั่งทำเอง โอเคไหม ดังนั้นกฎข้อนี้จึงสำคัญ รู้ทุกเรื่อง แต่ถ้าคุณรู้ คุณก็แค่เปลี่ยนจากผู้ทำเป็นผู้สอน สอนให้คนอื่นทำ มันง่ายกว่าเยอะ มันไม่เหนื่อยด้วย ดีกว่าไหมที่มีคนทำแทนคุณ มันเหมือนกับการก๊อปปี้ตัวเองอะค่ะ ง่ายกว่าเนาะ อ่ะ ง่ายกว่าไหมคะ เนาะ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย ยูนุ้ยเชื่อว่า ได้ทำผู้นั่งทำเอง ไหนจะหน้าที่อื่นที่คุณต้องทำ เขาสั่งงานใครมา เขามองเห็นแล้วว่างานนี้เหมาะกับใคร และเขาก็รู้ว่าคุณจะสามารถไปถ่ายทอดงานได้ เขาไม่ได้คุณมาทำเอง แต่เขาได้เตรียมหน้าที่เอาไว้ให้สำหรับคุณแล้ว ในสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คือการไปวางแผนบริหารแล้วถ่ายทอดต่อ ไม่ใช่แค่การลงมือทำ โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ สำหรับกฎแห่งการวางใจกับเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีหลายคนนะคะที่ไม่เข้าใจเรื่องของการวางใจ ทำให้ชีวิตคู่และทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหา แล้วมันมีปัญหายังไงล่ะคะ เพราะการที่เราไม่ไว้วางใจกันและกัน มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดการหวาดระแวง และท้ายที่สุดก็คือการแยกรา แยกจากกัน เรื่องนี้ง่ายไหม ง่ายมาก แต่เราทำความเข้าใจไหม ไม่ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าถึงตรงนี้จุดนี้แล้วคุณเข้าใจแล้วเนี่ย วางใจให้เป็น เชื่อใจให้เป็นนะคะ โอเค สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามทุกการกดแชร์ออกไปให้นะคะ แล้วยังไงเนี่ยเจอกันคลิปถัดไปไลฟ์ถัดไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย ทั้งทางหน้าเพจแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ หรืออยากจะให้หนุ่ยเอาเรื่องอะไรมาแบ่งปัน หรือมีคำถามอะไรอยากปรึกษา ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย หรืออยากปรึกษาแบบส่วนตัวฟรีๆ สอบถามได้แบบฟรีๆเลยนะคะ ก็ทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวหนุ่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาในการทำงาน คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ อยากจะกลับมารักตัวเองได้จริงๆ และอยากจะได้ความรักดีๆกลับคืนมา อย่างที่วันแรกที่คุณได้รับ จากเขาหญิงนุ้ยมีเทคนิคต่างๆที่จะแนะนำให้คุณได้ ด้วยวิธีการทาง เอ็น แอล พี จิตวิทยารวมถึงเรื่องของพลังงานและกฎแรงดึงดูด ทุกอย่างมันเป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวหญิงนุ้ยแล้วค่ะ แต่หญิงนุ้ยเนี่ยเอามันมาบูรณาการแล้วใช้กับตัวเอง รวมถึงกับลูกศิษย์หลายคน แล้วก็ผู้ที่มาปรึกษาหญิงนุ้ยอยู่ในตอนนี้ แปดสิบ กว่าคนที่ดูแลอยู่นะคะ ก็ นั่นแหละ ไม่บังเอิญค่ะ ถ้าเราจะได้เจอกัน ไม่บังเอิญค่ะ ถ้าเราจะได้รู้จักกัน ไม่บังเอิญค่ะ ที่คุณจะได้ยินคลิปนี้หรือมาเจอคลิปนี้ หรือการที่ผ่านมาเจอช่องนี้ก็ไม่บังเอิญ แต่เราทุกคนถึงเวลาที่เราต้องมาเจอกันเท่านั้นเองนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันไลฟ์ถัดไปนะจ๊ะ